โอเคผมก็กราบสวัสดีวัยรุ่นไทยสายปั่นทุกท่านนะ ก็กลับมาอยู่กับบังอีกเช่นเคยนะผม อืมเดี๋ยวเราไปลุยกันที่เบ็ดหนึ่งบาทเอาทุนมาห้าบาทนะวันนี้นะ กูจะรอดไหมนี่ ยังไงวะ เออ โอ้โหเสียดายนะ คอมโบไม่สุดนะผม อืม ขอเหอะขอเหอะ ทุนห้าบาทอะขอเหอะ ขอเหอะ อือ มาเน้นๆไป ขอยาวๆขอยาวๆ ขอยาวๆ ขอยาวๆท่านผู้ชมขอยาวๆโอ้โหช็อตนี้ขอยาวๆ มาวะ คูณห้าแล้ว ขอยาวๆทุนห้าบาทขอยาวๆ อืมยังได้อยู่ยังได้อยู่ไม่เสียชีวิตนะ เฮ้ยเสียชีวิตไปหนึ่ง มา มาดิมาดิ มาดิ ยังไงล่ะ ยังไงล่ะยังไม่หยุดยังไม่หยุด ยังไม่หยุดโอ้โหช็อตนี้ โอ้โหท่านผู้ชม เฮ้ย หินแดง โอ้โหร้อยยี่สิบทุนมาห้าบาทเจ็ดเค โอ้โห คุ้มเกินคุ้มครับผมช็อตนี้ โอ้โห โอ้โหโอ้โห เท่าไหร่ เท่าไหร่ สี่สิบหกโอ้ดูผิดนึกว่าสามร้อยนะเมื่อกี้คูณผิด แต่ก็ถือว่า แจ๋วเลย ยังไงยังได้อยู่ โอ้โหคอมโบคอมจอย เย็ดลูก คอมโบคอมจอยว่ะ เย็ดเค วันนี้บังโคตรเอาว่ะท่านผู้ชม <laughs> เอาทุนมาห้าบาทนะผม หืมเกมอวกาศเอาเรื่องจัดๆนะผม ใครอยากให้บังลองเล่นเกมนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะผม เดี๋ยวบังจัดให้นะ โอ้โหดูดิ โอ้โหไอ้เหี้ยแบบ ตัวคูณสิบหกแล้วอ่ะ เนี่ยตัวคูณสิบ สิบเจ็ดไหมเนี่ยตัวคูณสิบเจ็ดอ่ะท่านผู้ชม ชีวิตเหลืออีกตั้งสี่อ่ะ เออยาวๆไป โอ้โห big win รัวๆว่ะ big win รัวๆว่ะ เอาทุนมาแค่ห้าบาทโอ้โหช็อตนี้หิน ไอ้ไอ้พวกสัญลักษณ์มันจะแพงนะท่านผู้ชมไอ้พวกเลขสิบมันจะถูกนะ โอ้โหสามหกสามหกก็ถือว่าเยอะนะท่านผู้ชมมองแค่ห้าบาทเอง เออมองแค่ห้าบาทเอง เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งจบได้ไหมขอขอหินแดงอีกแล้วอีกรอบหนึ่งได้ไหมหินแดงอ่ะหินแดงอ่ะ ขอหินแดง โอ้โหสัตว์เอ้ยยังได้ไปต่อ มีโอกาสอีกครั้งนึงครับผมตัวคูณยี่สิบเอ็ด อืมยังได้อยู่ไอหิน เย็ดลู big win รัวๆว่ะห้าสิบว่ะ เฮ้ยเอาทุนมาห้าบาทเองนะนี่ อ๋ออืม ไม่แตกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วผม ไม่แตกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วครับผมผมจะบอกให้ครับผม เอาทุนมาห้าบาทนะท่านผู้ชมนะ เอาทุนมาแค่ห้าบาทนะผม ก็ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้บังด้วยผมใครอยากให้บังเล่นเกมไหน อี พี หน้ายังไงก็คอมเมนต์ไว้นะผมสำหรับวันนี้บังขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ